ยนับวัน คนที่มันรักจะกลับมาเหมือนเคย
มันพะยะค่ะ
ได้ลูกที่หนึ่งแล้ว
มันมาแล้วจัดการซะ
เหลืออีก5ลูก
สะใจ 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 สะใจ
ได้ลูกที่หนึ่งแล้ว
วันที่เธอปล่อยมือใจฉันเองแทบบ้า ร้องเรียกเธอจนน้ำตาไม่เหลือสักหยด อย่าทิ้งฉันไปได้ไหมอย่าทำอย่างนี้ ได้โปรด โอ้ ทั้งหัวใจของมามันมี แค่หนเดียว มีคนที่รักคนคนเดียวเท่านั้น แม้ว่าโดนปล่อยทิ้งยังคงรอคอยนับวันทั้งหัวใจของมามันมี แค่หนเดียว มีคนที่รักคนคนเดียวเท่านั้น
ก็บอกว่าไม่ได้ชอบเราจะอะไร
แม้ว่าโดนปล่อยทิ้ง
สะใจ
ได้ลูกที่หนึ่งแล้ว เหลืออีก5ลูก
วันทั้งหัวใจของมามันมี แค่หนเดียว
สะใจ มันพะยะค่ะ
ได้ลูกที่หนึ่งแล้วเหลืออีก5ลูก เหลืออีก4ลูก
เฮ้ยมันมาขโมยใส่ใจ สะใจ สะใจ
ได้ลูกที่หนึ่งแล้วเหลืออีก5ลูก
มันพะยะค่ะ
ได้ลูกอีก4ลูกเหลืออีก5ลูกเหลืออีก3เหลืออีก4ลูก
สะใจ เฮ้ยมันมาขโมยใส่ใจ สะใจ
ได้ลูกที่หนึ่งแล้ว
วันที่เธอปล่อยมือใจฉันเองแทบบ้า
ใจ
ร้องเรียกเธอจนน้ำตาไม่เหลือ
สะใจ
ได้ลูกที่หนึ่ง
มันพะยะค่ะ
เหลืออีก5ลูก
มันพะยะค่ะ
ฉันไปได้ไหมอย่าทำอย่างนี้
ได้ลูกอีก4ลูกเหลืออีก5
ใจ
ทั้งหัวใจของมา มันมี แค่
ได้ลูกที่หนึ่ง
มันพะยะค่ะ
เหลืออีก
คนที่รักคนคนเดียวเท่านั้น
ได้ลูกที่หนึ่งแล้ว
แม้ว่าโดนปล่อย
เหลืออีก5ลูกเหลืออีก4ลูก
มันพะยะค่ะ
เหลืออีก3ลูกเหลืออีก 2ลูกเหลืออีกลูกเดียว
มันพะยะค่ะสะใจ
ได้ลูกที่หนึ่งแล้ว
ทันพะยะค่ะ
ทั้งหัวใจของ
ได้ลูกที่หนึ่ง
วันที่เธอปล่อยมือใจฉันเองแทบบ้า ร้องเรียกเธอจนน้ำตาไม่เหลือสักหยด อย่าทิ้งฉันไปได้ไหมอย่าทำอย่างนี้ได้โปรด
ขอต้อนรับสู่ไดโนไมต์
โอ้ ทั้งหัวใจของบ้ามันมี
ได้ลูกที่หนึ่งแล้ว
แค่หนเดียวมีคนที่รักคนคนเดียวเท่านั้น แม้ว่าโดนปล่อยทิ้งยังคงรอคอยนับวัน คนที่มันรักจะกลับมา เหมือนเคย เพราะว่าใจของมามันมี แค่ที่ เดียวเว้นวางใจเอาไว้คนคนเดียวเท่านั้น แม้ว่าจะถูกทิ้งยังคงรอคอยสักวัน คนที่มันรักจะกลับมา ที่เดิม แม้จะเจ็บแค่ไหนปวดร้าวก็ช่างมัน ได้แค่ยืนข้างคนที่รักก็พอ พยายามจนหมดปัญญา
ไปเอา YouTube แทน เพราะว่า YouTube มีเซิร์ฟเวอร์ในไทยทำให้อัปโหลดง่าย คนดูก็ไม่จะมีลิงก์หาเลยนะ แล้วก็เอา key มาใส่ตรงนี้นะครับผมปุ๊บแล้วก็ลิงก์แล้วก็จะมี Stream Key อยู่ ซึ่ง Stream Key หาได้จากที่ไหน หาได้จากในนี้แหละครับผม How do I get my stream key เดี๋ยวก่อนนะ พี่แว่นก็ลืมไปแล้ว จะมี key อยู่นะฮะง่ายๆครับผม หลักๆอยู่ที่เราในการถ่ายทอดสดให้กับมือใหม่ทุกยังไงอะสื่อสารแว่นฮัลโหลใส่ไมค์นี่คลิกขวานะผมแล้วก็ Add มันก็จะมี Windows Capture Windows Capture ก็คือ Capture ทั้งหน้าจอเลย Monitor Capture ก็คือ cap กรณีมีหลายต่อจอมี 2 จอ 3 จอก็เลือกได้ว่าจะไอ Capture จอไหน Image ก็คือใส่รูปเข้าไป Slide Show ไม่ต้องไปสนใจ Text ใส่ภาพ Video Capture Device ก็คือพวกกล้องเว็บแคมอะไรต่างๆพี่แว่นเลือก สามารถใช้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ General นี่ไม่มีอะไร Encoding นี่ก็เป็น Quality ก็ตั้งไว้ประมาณนี้ก็ได้ครับ Broadcast Setting นี่คือเวลาเราจะใช้ไลฟ์ของอะไรเราก็เลือกตรงนี้ฮะ มันจะมีที่พี่แว่นพูดถึงก็คือ Twitch TV กับ YouTube นะครับผม เดี๋ยวจะสอนกัน วิดีโอ วิดีโอก็ตั้งไว้เป็น 1080p ส่วน Audio นะครับผม Desktop นี่ตั้งไว้ Default ก็ได้ฮะ ส่วน ไมค์นี่ฮะ มาที่ ไมโครโฟนที่เราเสียบไว้ ถ้าเสียบเป็นของ USB Sound Card หรือว่า เสียบตรงเป็น definition ฮัลโหลใส่ไมค์มัน นะ มาแล้ว คนจะได้เห็นหน้าเรา พี่แว่นเตรียมกล้องมาแล้วฮะ เป็น Logic เสียบ นะ เป็น scene ใส่เทคใส่ภาพ กล้อง resolution ก็คือสนใจอะไรมัน นี่เป็น เราจะได้รู้ว่า อันนี้เป็นกล้องอะไร แล้วเราก็เลือกฮะ นี่เป็น USB device อันนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรมัน Custom resolution ก็คือเอาความใหญ่ขนาดไหน พี่แว่นแนะนำที่ 640 แล้วกัน เพราะว่ากล้องสองหน้ามันจะได้ไม่ต้องใหญ่เต็มหน้านะครับผม ก็ปึ๊บ นี่ยังไม่เห็นฮะ ยังไม่เห็นเพราะว่าเรายังไม่ได้ preview ถ้าอยากเห็นเรากด preview เลยฮะ preview stream ไปไหนละกล้อง นี่นี่นี่เห็นปะ นี่ Hello เห็นกล้องแล้วใช่ไหมฮะ พี่แว่นขออนุญาตเอากล้องไว้ ตรงหน้าจอ แน่ ก็จะเริ่มเห็นกล้องละ โอเค ทีนี้ เราจะใส่ อะไรดี เรามีเปิดฟีฟ่าไว้อยู่ข้างหลังนะฮะ เราเอาเป็นลองเกม capture แล้วกัน ไม่รู้ว่าจะ support หรือยัง มัน detect ว่าเป็นฟีฟ่านะครับผม เดี๋ยวพี่แว่นขอลองนะฮะ ปึ๊บ นี่ฮะ เกมฟีฟ่ามันไม่ cap ให้ ไม่เป็นไรครับ ลบก่อน เราไป add เป็น Windows Capture ได้ครับผม นี่มันก็เห็นฟีฟ่าเหมือนกันนี่ เป็น Windows Capture พอมาปุ๊บ เกมมาละคลัช นี่เกมมาละ นี่พี่แว่นขออนุญาต หุบไว้ตรงนี้ มันจะเห็นเป็นภาพซ้อนหน่อยเพราะว่ามันจะ Capture เป็น Windows นะฮะ ทีนี้ ทำไม ภาพกล้องหน้าหายไปไหนฮะ ดูที่ซอสครับ ถ้าอันไหนอยู่บนสุดมันจะอยู่บนสุด พี่แว่นก็ต้องย้ายมันไปอยู่บนสุดกล้องครับ Order นี่ฮะ Move up ปึ๊บ กล้องมาละ ทีนี้ อยากมีกรอบ อยากมีกรอบแบบพี่แว่น พี่แว่นทำรูปไปแล้วเป็นรูปหลังใสเขาเรียกว่ารูป PNG นะผมรูป PNG ก็ใส่ image ไป นะฮะ อันนี้ ก็ เกมฮะเกม CSGO FIFA ก็จับ ให้มันตรง ยังเลย นี่พร้อมแล้วนะครับผมพร้อมที่จะสตรีมมิ่งแล้ว อย่างงจอนะไอรูปหน้าพี่แว่นใหญ่ๆ นี่คือ ไม่ใช่ของโปรแกรมฮะถ้าของโปรแกรมให้ดูตรงไอ OBS นี่ฮะจอนี้นะครับผมนี่พี่แว่นเซตภาพเกม Counter Strike Go หน้าตาของพี่แว่นเวลาพี่แว่นนี้ไลฟ์ได้สามารถ ลอง stream อันนี้ถ้าปึ๊บปึ๊บ2 โมงไลฟ์ หน้า thumbnail ว่าวันนี้จะ 10p 720p นะพี่แว่นทำเสร็จก็อัปโหลดไป แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ข้ามไปก็ได้สำคัญอยู่ที่ตรงนี้ฮะ bit rate bit rate จะมี 1080p 720p 480 360 240 ใครเน็ตดี ก็หวด1080ไปเลย นี่ แล้วแต่เราใส่เวลาได้เลย End time ครับผม คุณ ยืนยัน ID Active นะครับผม พี่แว่นก็เขียนว่า ก็หวด1080ไปเลย